สวัสดีค่ะครูตุ๊กนะคะ วันนี้ครูตุ๊กจะมาสอนวิชาการงานอาชีพค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เรื่องงานช่าง เครื่องมืองานช่างนะคะ เรามารู้ความหมายของงานช่างกันนะคะว่าหมายถึงอะไรนะคะ งานช่าง หมายถึงงานประกอบติดตั้ง บำรุงรักษา และซ่อมแซมสิ่งของเครื่องใช้ นะคะในชีวิตประจำวัน สร้างสิ่งของเครื่องใช้ และอาคารสถานที่ต่างๆนะคะอันนี้คือความหมายของ งานช่างทีนี้ เราจะมาดูเครื่องมือชนิดต่างๆกัน นะคะว่าเขาชื่ออะไร มีวิธีการใช้งานอย่างไร นะคะเราเริ่มกันเลยนะคะเครื่องมือชนิดแรกค่ะ เครื่องมือชนิดแรกนะคะเลื่อย นะคะนักเรียน เลื่อย นี่ค่ะนี่คือเลื่อยนะคะ อันนี้เรียกว่าเลื่อยลันดาชื่อของเขา ใช้สำหรับตัดหรือเลื่อยไม้ ให้แยกออกจากกัน นะคะ ชิ้นที่สองค่ะ ค้อน นี่ค่ะค้อนเล่นดูนะคะค้อน แบ่งเป็นสองด้านเห็นไหมคะ ด้านที่เป็นด้ามค้อนนี้ใช้ตอกตะปู นะคะส่วนที่เป็นหงอนอันนี้ ไว้งัดตะปูหรือดึงตะปูตอนที่เราจะซ่อมแซมงาน นะคะชิ้นต่อไปค่ะ ตะปู นะคะตะปูนี้ก็ไว้สำหรับตีนะคะตี ยึดให้ไม้สองแผ่นอยู่ด้วยกัน นะคะตะปูนี่นะคะตะปู ต่อไปค่ะตลับเมตร ชิ้นต่อไปนะคะตลับเมตร นี่ค่ะตลับเมตร นะคะตลับเมตร ใช้สำหรับวัดชิ้นงานต่างๆนะคะต่อไปเลยนะคะว่าคืออะไร คัตเตอร์ค่ะ คัตเตอร์ไว้สำหรับตัดหรือกรีด นะคะตัดหรือกรีดเช่นกระดาษหรือพลาสติก นะ ต่อไปค่ะประแจเลื่อนเลื่อนดูนะคะประแจเลื่อนส่วนนี้จะเป็นด้ามส่วนด้านหน้านี้เห็นนะตรงปลายนี้มีสำหรับเลื่อน เลื่อนทำไมคะเลื่อนไว้สำหรับล็อกหัวน็อตให้อยู่กับที่นะคะเนี่ยตัวเลื่อนอย่างเงี้ยค่ะไว้สำหรับล็อกหัวน็อตนะคะ สุดท้ายค่ะปืนกาว นะคะปืนกาวไว้สำหรับติด ยึด สิ่งของต่างๆที่เป็นของเล็กๆนะคะและรับน้ำหนักไม่มาก นะคะ นักเรียนพอจะ รู้จักเครื่องมือต่างๆที่คุณครูนำมาให้เรียนดูแล้วนะคะนักเรียนลองสำรวจสิคะว่าที่บ้านของนักเรียนนะคะมีเครื่องมือแบบที่ครูนำมาให้นักเรียนดูหรือเปล่า มีชนิดไหนบ้าง นะคะและชื่ออะไร นำไปใช้งานอย่างไร เรียนจำได้ไหมคะ นะท้ายนี้ครูขอเตือนนักเรียนนะคะว่าเครื่องมืองานช่างบางชนิดอาจเกิดอันตรายกับตัวนักเรียนได้ นะคะเพราะฉะนั้นเวลานักเรียนใช้งานขอให้อยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองด้วยนะคะ ครูก็หวังว่านักเรียนคงจำชื่อ เครื่องมืองานช่างได้ทุกชนิด และนำไปใช้งานได้อย่างถูกวิธีนะคะ ครูขอจบ เรื่องเครื่องมืองานช่างไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ